นมัตถุ รัตนตยัตตะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ตาม ทีคายุโกโหตุมหาราชา ขอถวายพระพร ให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวร ขอความงอกงามไปบุญในธรรมจงมาเกิดขึ้นกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่านทุกที่ที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการแสงทองส่องธรรมในยามเช้าอยู่ สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์สารภิกขุ มอบหมาย ให้อาตมาภาพจันทโชโตภิกขุ สดจากวัดปากดงตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี พบกับท่านที่นี่ตรงนี้ทอศูนย์หนึ่งมินบุรี เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย เบื้องต้นขออนุโมทนาบุญสักนิด เพื่อต่อจิตเลื่อมใสใจศรัทธา อนุโมทนา กับ คุณ แม่ติ๋ม สุปราณีพระนครศรีอยุธยามหาอุบาสิกาวัดมเหยง เมื่อวานเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบแปด นาทีได้มอบหมายถวายปัจจัย บูชาธรรมะทางอากาศ หนึ่งหมื่น บาทอาตมาภาพได้รับแล้วโยม อนุโมทนาสาธุ และเป็นผู้ จิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาเป็นนักบุญชั้นแนวหน้าและเป็นผู้ที่มีศรัทธาชั้นนำ เชิญเชิญเจริญพรเรียนเชิญ ผู้ที่ เคยสั่งสมบ่มบุญ หรือมีจิตเลื่อมใสใจที่อยากจะร่วมเดินทาง สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาห้าแปดอยู่ ที่จะเดินทางสู่ ประเทศอินเดีย กราบนมัสการสังเวชนียสถานทั้งสี่ สอง หมื่นเก้าพัน บาท เป็นคณะทัวร์ คณะปฏิบัติ และที่สำคัญอย่างยิ่ง คุณแม่ติ๋มแม่สุปราณีมหาอุบาสกาวัดมเหยง ฝากมาเป็นข้อคิดไว้เราไปตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน กับหลวงพ่อพุทธเมตตา ที่ติด จิตขาดใจ เกี่ยวกับ ในวิถีชีวิตประจำวัน ว่าปาฏิหาริย์มีจริง ก็เชิญร่วมเดินทางไปอธิษฐานจิต และประพฤติและปฏิบัติธรรม จะเป็นลูกหญิงก็ได้ลูกชายก็ดีที่ติดต่อให้กับ พ่อกับแม่บิดามารดาได้มีโอกาส ที่จะไปประพฤติและปฏิบัติ ได้มีโอกาสไปกราบสักหนึ่งครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งครอบครัว จะได้บุญท้นทั่วเป็นมงคลแก่เรา ฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่สนใจที่จะร่วมเดินทางในงานนี้อาตมาภาพ จันทโชโตภิกขุร่วมเดินทางคณะโดยโยม ดูเหมือนว่าที่นั่งนั้นการเวลาผ่านไปก็จะลดน้อย ถอยล่นลงเหลือลงน้อยเวลาจำกัด ที่นั่งก็จำกัดลงไป เพราะเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่สดับรับฟังอยู่นี้มากมายหลายที่ และขอใช้คำว่าเป็น สถานีวิทยุหนึ่งที่มีท่านผู้ฟังมากที่สุด อีกคลื่นหนึ่งเช่นเดียวกัน และแสงทองส่องธรรมนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็นำท่านทั้งหลายสู่การประพฤติและปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน เรียนเชิญท่านจดไว้โยมเนาะ สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนา ห้าแปด กราบสังเวชนียสถานไปที่ฐานจิต ที่พระพุทธองค์ทรงประสูติ และสถานที่ที่พระองค์ทรงค้นคว้าหาโมกขธรรม สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สถานที่แสดงธรรม ตลอดทั้งสถานที่ที่พระองค์ทรงปรง ดับขันธ์ปรินิพพาน ทั้งสี่สถานและ หลวงพ่อพุทธเมตตา หลายที่ที่สำคัญ เคยไปแล้วก็อยากจะเรียนเชิญ ร่วมเดินทางอีกครั้งอีกคราอยู่ อาตมาภาพอยากร่วมอธิษฐานจิต สั่งสมบ่มความดีด้วยโยมนักครามีโอกาส ฉะนั้นโยมญาติที่ พอไปได้ที่จดรายการไว้โยมก็เรียนเชิญอนุโมทนาบุญ สาธุบุญในทุกรายการและก็ญาติโยมที่ตั้งจิตตั้งใจ อยากจะร่วมอนุโมทนากองบุญด้วย ร่วมเดินทางด้วย จดไว้โยมเนาะ และที่สำคัญเมื่อ ชักชวนเชื้อเชิญเจริญผู้ที่มีศรัทธามีกำลังวังชา ไปหนึ่งคน หรือไปกันหลายท่าน ไม่สำคัญเพราะว่าวิสาสะปรมายาติ ล้วนเป็นญาติในทางพระศาสนา ล้วนเป็นนักบุญชั้นหน้าล้วนแต่เป็นผู้ที่มีศรัทธาชั้นนำ ไปเป็นหนึ่งในครอบครัวแห่งธรรมโยม ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครรู้จัก ก็เอาบุญนิยมเป็นสถานที่รู้จัก เอาสถานที่บำเพ็ญบารมีนี้สังสมความดีนี้ เป็นที่คุ้นเคย และมีผู้นำพา นำไป นำชัย นำบุญใหญ่ให้กับเรา ดังนั้น คุณแม่ติ๋มสุปราณีมหาอุบาสิกาวัดมเหยง เชี่ยวชาญช่ำชองไปมาหลายเที่ยวยกปีหนึ่งก็หลายคราว นี่ก็เพิ่งกลับมา ยังไม่ทันเท่าไหร่โยม ยังไม่พักกาย แล้วก็จะเตรียมออกเดินทางไปหลายที่ หลายแห่ง อันนั้นจึงมีส่วนหนึ่งที่เราจะร่วมเดินทางวางแผนไว้โยมเตรียมการไว้ สองหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ สงสัยให้ถามไถ่ ทั้งเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า โยม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่สามารถถามไถ่ ให้ความกระจ่างได้โยม เป็นรายการสดโยมขออภัย รับสายนิดนึงเนาะ เจริญพร เจริญพร ได้ยินไหมเอ่ย
โอ้โหฮัลโหล
เจริญพรจ้า
ค่ะ นมัสการค่ะท่าน
สาธุ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
โยมตามฟัง เบอร์โทรศัพท์นานมากเลยค่ะ
ใช้ความพยายามเนาะ
ครั้งสอง
บางคน
น้อยมาก
บางคนเป็นเดือนโยมเนาะ โยมใช้เวลากี่วันเอ่ย
โยมสนใจอ่ะโยมสนใจ
สนใจที่จะไป
แล้วจะจดจะจดเออใช่ค่ะ
อินเดียเนาะ
ค่ะ
จ้า เดี๋ยวอาตมาภาพจะ แจ้งโปรแกรมโยมติดต่อทางเบอร์นี้ได้เนาะคุณโยมอะไรเอ่ย
อ๋อท่านจะแจ้งแจ้งมาใช่ไหมคะ
จ้าจ้าได้เนาะ
ท่านจะแจ้งมาเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
โยมโยมมีไลน์เบอร์นี้หรือเบอร์ไหนเนาะโยมโยมมี
โยมต้องจดอะไรไหมคะจด ต้องชื่อบัญชีอะไรต้องโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ยังไง
ได้ได้ได้โยมมีสะดวกไลน์เบอร์ไหนเบอร์นี้ได้ไหม
โยมไม่มีไลน์อะค่ะโยมเป็นคนโบราณ
อ๋อเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยว
โยมไม่ค่อยฉลาด
จะ
เล่นไม่เป็น
โยมเดี๋ยวขอรบกวนถือโอกาสบอกตรงนี้เลยเพื่อจะสะดวกหลายๆท่านที่สนใจเนาะคราวเดียวกันเนาะจดสะดวกจดเบอร์โทรศัพท์ให้เอ่ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
สำหรับญาติโยมที่ ตั้งใจหรือ พร้อมที่จะร่วมเดินทางเนาะ
คือ เบอร์อะไรนะคะ
เบอร์ของคุณโยมจุ๋มจิงผู้ประสานงานเนาะ ที่จะให้ความสะดวก และก็ให้คำปรึกษาได้ทั้งหมดเลยนะ
คุณจุ๋มจิ๋มเหรอคะ
จ้าจุ๋มจิงเนาะ
จุ๋มจิ๋มเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ศูนย์
เบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะติดต่อถามไถ่ในการเดินทางโยมแป๊บนึง ก็ จะได้รับความสะดวก
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ติดต่อได้ ได้ทันได้ตรงเนาะศูนย์
ค่ะ ศูนย์
แปด
ศูนย์อะไรคะ
มีเบอร์อยู่เบอร์นี้ ศูนย์เก้าสองก่อนโยม
ศูนย์เก้าสอง
จ้าสองหกสอง
สองหกสอง
ห้าเจ็ดห้าหกเนาะ
ห้าเจ็ดห้าหก
จ้า
คือติดติดต่อคุณจุ๋มจิ๋มแล้วก็สอบถามเขาแล้วเขาก็จะ ส่งหมายรายการมาให้ใช่ไหมคะ
ให้ให้ จะ ลองลองลองทวนอีกครั้งนะโยมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ทวนเข้าใจตรงกันเนาะ
โยม ฉันชื่อจุ๋มจิ๋ม
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสอง
จ้า
สองหกสองห้าเจ็ดห้าหก
ตรงเนาะ
สอบถามไปอินเดียนะคะอาจารย์สาระพระอาจารย์สาระนะคะ
จ้า จ้าพระอาจารย์สาระ เดี๋ยวถ้าหากว่ายังไงจะมีเบอร์เพิ่มเติมให้อีกครั้งจะบอกแจ้งในรายการอีกครั้งแล้วกันเนาะ
สวดมนต์ข้ามปีขอเชิญร่วมพิธีกุศลมหาศาล
สาธุนะคุณโยมอะไรเอ่ย
สวดพานยักษ์ใหญ่ วัดใหม่นพรัตน์ตำบลเนิน
อาจารย์ติมนต์ค่ะ
โยมสาธุให้มีบุญได้ร่วมเดินทางสร้างบารมีร่วมกันนะ
พระบาทอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีสามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สาธุค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
ถึง สองมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลาสิบสามนาฬิกาและเวลา
สาธุ โยมสนใจถามไถ่
สิบเก้านาฬิกาเริ่มพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดพานยักษ์ทุกวัน
เรื่องของการเดินทาง เวลาเวลานิดหนึ่งเนาะ
รับแจกวัตถุมงีคลจากพระเกจิอาจารย์มีโรงทานบริการฟรีเดินทางสะดวกติดถนนสายสุพรรณวัดไผ่ร่ม
พอด เบอร์ที่อาตมาภาพเจริญพรแจ้งไปเมื่อสักครู่ เป็นหนึ่งเบอร์โยม แล้วหากว่าไม่สะดวก
สามสิบเอ็ดธันวาห้าเจ็ดถึงสองมกราห้าแปดสวดมนต์ข้ามปีพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่วัดใหม่นพรัตน์ตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมที่จะ จดก็จดอีกนิดหนึ่งโยมอีกเบอร์หนึ่ง เพื่อที่จะได้ประสานงานถามไถ่ให้ความกระจ่าง แล้วก็สร้างความเบาใจเพราะว่าไปกับผู้รู้ไปกับผู้ไปช่ำชอง พระอาจารย์สาระรอเราอยู่โยม ที่อินเดียเนาะ บางครั้งบางทีก็คนที่เคยไปบางคณะก็หาตัวท่านไม่เจอ เพราะท่านไม่ว่างโยม ขอใช้เบอร์นี้อีกเบอร์หนึ่งโยมที่ฟังอยู่ รบกวนจดนะโยมเนาะ ขอเบอร์โยมตุ้งจิงประสานงานนะ ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าหก ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเจ็ดห้าหก นะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของโยมจุ๋งจิง คน ผู้ที่ประสานงาน ในการดำเนินการกิจการต่างๆโยมอาตมาภาพอำนวยความสะดวกได้เท่านี้นะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ ถามไถ่ได้โยม ก็รีบตัดสินใจคิดว่าจะปิดรายการภายในเดือนธันวาเนี่ยโยม ก็ที่นั่งก็ใกล้จะเต็มแล้ว และที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย เหลือเวลาประมาณสัก แปดเก้า นาทีแล้วล่ะ ที่อาตมาภาพปรารภไปอนุโมทนาในเรื่องของ เทพื้นปูน รอบ ฌาปนสถานเหลือ สิบเก้า คิวโยม จาก สามสิบสอง คิว เหลือ สิบเก้า คิว คิวละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทโยม บางท่านก็โอนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็ตามกำลังบางคนก็ไปชวนกันหลายท่าน ใน หนึ่งพัน นี้ ถ้าหากว่ามาก บางครั้งบางทีโยมบอกว่าเงิน นิดหน่อยอยากจะทำบุญมากกว่านี้โยม บางทีก็บอกทำบุญมานิดหน่อยก็สี่ห้าพันก็เยอะโยม บางครั้งบางทีก็บอกว่ามีห้าร้อย ห้าร้อยก็ร่วมๆกันหลายๆคน หรือ โยม ร่วมกำลังสมทบไป เพื่อที่จะให้กิจการงานที่อาตมาภาพปรารภต่อท่านทั้งหลาย ให้เป็นบุญเกาะเกี่ยวเหนียวแน่น ไม่ขาดสายทานสารสายบุญ เพราะเราต้องสั่งสมบุญเพิ่มต่อเติมบุญอยู่เป็นประจำ ไม่ถลำและประมาทพลาดจากความดี ไม่กินบุญเก่าเนาะ ฉะนั้นบางอย่างโยมบางที เพียงแค่สองสามร้อยนั้นมันมีค่า สี่ห้าร้อยพันหมื่นขึ้นมาก็มีความหมาย กับสถานที่ที่ยังขาดอยู่โยม สี่ห้าพันของโยมอาจจะมาก อาจจะน้อย แต่ว่าในอาตมาภาพ อยู่แถว นอกๆหน่อยทางกันดารหน่อยก็ มีความหมายที่เดียวโยมสำคัญ สิ่งที่ท่านอาจจะว่าเป็นเศษเศษแต่ของเราคือยิ่งใหญ่โยมนะ ฉะนั้นในเรื่องของกองบุญ จะมากจะน้อยก็ตามกำลังตรงนี้ล่ะ หากว่าท่านโยมสะดวกในช่วงออกอากาศหรือหลังออกอากาศแล้วสะดวกช่วงไหนก็ยินดีเรียนเชิญปวารณาเป็นเจ้าภาพเทพื้นคอนกรีตโยมผสมเสร็จ ปูนจำนวน สามสิบสอง คิว ตอนนี้เหลืออยู่ สิบเก้า คิวนะ คิวละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็โรงครัว โรงครัวนี้ก็ให้ช่างมาดูแล้ว ก็จะบูรณาการเอาสิ่งที่พอมีพอได้พอไปพอเป็น แล้วก็ใช้อย่างจำเป็นประโยชน์สูงแล้วก็ประหยัดสุด เพราะโครงเต็นท์เก่ายังพอมี เพียงแค่เอาหลังคาดีๆมาใส่เสริมเพิ่มเติมก็ใช้ได้โยม ไว้ให้กับแม่ครัวได้ปรุงอาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ตลอดตั้งกิจการงานของวัด ที่จะ ให้แม่ครัวได้ปรุงอาหาร ได้รับ ถวาย จากแม่ครัวโยมตามวาระโอกาสงานต่างๆที่สำคัญ ฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่พอมีกำลัง พอที่มีศรัทธาภาวนาไว้เบื้องต้นอย่างโยมวัชรีนี่ ขอสิ้นเดือนโยม จองกวนบุญด้วย กลัวจะตกขบวนบุญโยมนะอนุโมทนา ตั้งจิตตั้งใจ และที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้อยากจะปรารภ ต่อท่านทั้งหลายให้ระลึกนึกถึงบุญที่เราประพฤติและปฏิบัติทุกๆวันโยม บุญของการประพฤติปฏิบัติธรรมสดับรับฟังธรรมก็เป็นบุญของทุกๆวัน เพราะแต่ละวันนั้นมีความหมาย มีค่าบางคนเกิดในวันนี้โยม บางคนก็ อาจจะ เสียชีวิตในวันนี้บางคนอาจจะครบรอบในวัน จากวันพลัดพรากที่จากกันไกล ด้วยความผูกพันห่วงใยพันผูก เนี่ยมันมีความหมายทั้งหมด แล้ววันนี้ปรากฏว่าเป็นงานสำคัญที่อาตมาภาพจะต้องเดินทางไปเพื่อที่จะแสดงธรรมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าภาพ แบ่งสรรปันเวลาไปเพื่อที่จะ ให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงมั่นใจในบุญ ไม่ไปไม่ได้โยม เจ้าภาพเจาะจงก็ต้องให้ไปให้ได้ บางครั้งบางทีก็พิจารณาตามกาลโยม ตามงาน ตามบุญ บางครั้งบางที ทางผ่านแวะเวียนไป โยมมีจิตเลื่อมใสจะศรัทธานิมนต์มาฉันเพลโยม พอฉันเพลปุ๊บ พยายามดัก อยู่พยายามรออยู่พยายามหาโอกาสอยู่ แล้วโอกาสก็มาพบประสบกันพอดีเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดอยู่ อย่างนี้ บางคนก็รอ เมื่อถึงเวลาอันควรธรรมะก็จะจัดสรรแต่ละวันแต่ละวันก็สำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะการประพฤติและปฏิบัติการทำดีปลูกดีสั่งสมดี สรรสร้างความดี ให้กับคนที่อยู่ก็ได้คนที่ตายไปก็ได้รับตรงนี้ฉะนั้น บุญที่เราทำในทุกๆเช้า เป็นบุญของเราที่จะสร้างไว้เป็นหลักฐาน ไว้สารหลักแหล่ง เพื่อที่จะได้แต่งหลักธรรม จะได้สุขเลิศล้ำตลอดกาล ดังนั้นงานบุญที่วัดอาตมาภาพมีหลายการกองบุญอยู่จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าวัด ก็เตรียมจัดอยู่ในโครงการ จะเป็นพระประธานหน้าอุโบสถ ก็ปรากฏว่าอยากจะสร้าง จะเป็นในเรื่องของโรงครัวก็อยากจะมี หลายๆอย่างอยู่ ก็ถ้าปรารภไปก็ยังขาดเยอะอยู่ บางท่านก็ห่วงใยโยมเนาะเหมาแท็กซี่จากกรุงเทพมา เที่ยวชมวัดวาอารามเห็นเสาขึ้นสนิมแล้วก็กินใจโยมนะ <laughs> เสาอโศกนะอยากจะเทพื้นบน หอสวดมนต์เป็นกุฏิสงฆ์ ที่ค่อยๆเสริมเพิ่มเติมสร้าง ทุกอย่างทุกประการธรรมะจัดสรรโยมเมื่อถึงเวลาอันควร ชวนท่านทำแต่ละรายการเหมือนกันธรรมะของเราที่ประพฤติและปฏิบัติเวลาปฏิบัติแล้ว เวลาจิตมันสงบในองค์ภาวนามันหายไป เมื่อองค์ภาวนามันหายไปก็ไม่ได้ไปไหนโยม ความสงบระงับ จิตมันสงบแล้วเนี่ย ทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเนี่ย มันทำให้เราได้รับกองบุญความ สงบนี้ทำให้เราได้พบกับปัญญา เมื่อทำให้เราได้พบกับปัญญาเนี่ยมันให้ทำให้เราได้รู้คำว่าปัญญาแปลว่ารู้รอบ คำว่ารู้รอบในที่นี้คือรู้อะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะเป็นรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมความเป็นไปของ สรรพสิ่งทั้งหลาย ในทางพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสให้รู้รอบในกองสังขารนี้ดีที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด ดับสิ้นเชิงที่สุดแล้ว นั้นรู้รอบอย่างอื่นก็รู้รอบเพื่อโลก เพื่อความเป็นอยู่ก็ใช้ได้รู้รอบเรื่องของเศรษฐกิจรู้รอบของจิตใจคน รู้รอบของธรรมที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน แต่รู้รอบในทางพระพุทธศาสนารู้รอบในกองสังขารกายาวานะเคิบนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เราจะต้องรับใช้และระมัดระวัง อยู่ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันเจ็บป่วยไข้ เพราะเป็นเป็นทุกข์ของสังขาร และท่านทั้งหลายที่สดับรับฟังอยู่ที่บ้าน ธรรมะก็คือธรรมะบ้านๆโยม อาตมาภาพก็เป็นพระบ้านๆนี่แหละ แต่การที่ไม่ปฏิบัติ การที่ไม่พิจารณานี่ไม่บ้านแล้วโยม เพราะบุกป่าฝ่าดงพงไพรแสวงหาโมกขธรรมมา ก็คือแลกเป็นแลกตาย หน่อยหนึ่งพอสมควร นั้นชวนท่านประพฤติและปฏิบัติพอที่จะได้รู้ชัดถึงธรรมแต่ละวันแต่ละวัน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้คำตอบมันอยู่ตรงนี้โยม อยู่ที่หายใจเข้าพองหนอหายใจออกยุบหนอนี่แหละ หรือหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนี่ เห็น ดูฟังสมองคิดจิตจดจ่อ ภาวนา เพราะสั่งสมแต่ละอย่างนั้นทำให้เกิดปัญญา เพราะตาเราเห็นซ้ำๆเห็นประจำอยู่เผาศพก็เป็นซ้ำๆเห็นประจำอยู่แต่มันไม่เห็นตาปัญญา มันเห็นแค่ตาเนื้อตานอกทำเพื่อเป็นพิธีการโยม มองดูเวลาเวลาหมดหมดเวลาแล้ว เวลารวดเร็วว่องไวโยมจารึกบันทึกคุณงามความดีกันแต่ละเช้าสดจากวัดปากดงตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี พบกันตรงนี้โยมจากนั้นอาตมาภาพมองดูเวลาต้องอำผาลาจากโยมญาติทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังสดับรับฟังธรรมขอฝากโทรศัพท์ไว้นิด เพื่อเติมจิตสกิดบุญโยม ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด โยม ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานบุญ ให้ท่านทั้งหลายรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า จงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร